โลกจะได้รับการฟื้นฟูขึ้นอย่างสมบูรณ์ และสร้างชุมชนขึ้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงของโลกจะเดินหน้าไปตามขั้นตอนในแผนการของจักรวาล โดยไม่มีการถอยกลับ โลกจะเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ กลายเป็นดินแดนสวรรค์สำหรับทุกคน ทุกคนบนโลกจะได้เรียนรู้ว่า เราไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป และเราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมชีวิตอย่างแท้จริง เพราะมนุษย์ถูกควบคุมโดย พวกคาบาลและต่างดาวฝ่ายมืด เมื่อได้รับอิสรภาพ เพราะความช่วยเหลือของรูปธรรมต่างดาวฝ่ายดี ทุกคนจะเริ่มระลึกได้ถึงธรรมชาติเดิมแท้ของตน ซึ่งเหมือนกันกับพลังงานของพระผู้สร้าง มนุษย์จะเริ่มเห็นว่า ทุกสิ่ง คน สัตว์ พืช และก้อนหินล้วนมีจิตวิญญาณ ชาวโลกจะรักและชื่นชมสัตว์มากขึ้น เพราะรู้ว่าสัตว์ทุกชนิด คือรูปธรรมที่อุทิศตน มีความรัก มีวิวัฒนาการ มีความเป็นนิรันดร์ เช่นเดียวกับมนุษย์ ต่างกันที่รูปแบบทางกายภาพ ที่เขาเป็นผู้เลือกเอง ด้วยเหตุนี้ ผู้คนจะไม่ฆ่าและรับประทานเนื้อสัตว์ โลกจะยังคงมีสัตว์ป่า แม่น้ำ ทะเลสาบ อย่างไรก็ตาม ดวงอาทิตย์จะสว่างขึ้น แต่ก็ไม่รู้สึกร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา จะมีสีสันมากขึ้น และสิ่งต่างๆจะดูสดใส และสดชื่น มีคนเลือกจะอยู่ที่นี่น้อยลง เพราะหลายคนจะกลับไปที่ดาวเคราะห์ที่พวกเขาจากมา โลกใหม่จะไม่มีศาสนา และระบบคริสตจักรจะไม่มีพรรคการเมือง เป็นผู้กำหนดนโยบาย เราจะมีสิทธิสากล และจะไม่มีกฎหมาย หรือข้อบังคับที่เข้มงวดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในระบบสังคมใหม่ กฎระเบียบข้อบังคับที่เข้มงวด และลงโทษรุนแรง สิ่งเหล่านี้จะไม่มีอยู่ในโลกใหม่ ทุกอาชีพที่จะตั้งขึ้นในปัจจุบัน เช่นตำรวจ การจัดเก็บภาษี ธนาคาร สถาบันการเงิน และอื่นๆ ที่ไม่จำเป็น จะไม่ปรากฏในโลกใหม่ ทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน จะเป็นโลกของความรักความสงบ และความเคารพซึ่งกันและกัน ทุกคนจะมีจิตใจที่ดีและรักกัน ทุกคนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนกัน เราทุกคนต่างก็ดูแลช่วยเหลือกันและกัน ทุกคนจะได้รับอาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย และการศึกษาฟรี ทุกคนจะมีความอุดมสมบูรณ์ จะมีงานทำเพื่อร่วมโครงการต่างๆ ทำงานร่วมกันในฐานะที่เป็นสหพันธ์โลก เราจะไม่ต้องมุ่งความสนใจไปที่การดิ้นรนเพื่อมีชีวิตให้อยู่รอด เราจะเห็นว่าในโลกใหม่ ผู้คนจะพอใจกับวิถีชีวิตเรียบง่าย พวกเขาจะให้ความเคารพต่อโลกมากขึ้น และมีวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้น แทนที่จะหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยสิ่งของทางวัตถุ พวกเขาจะพอใจกับอาหารทางจิตวิญญาณ พวกเขาจะถูกหล่อเลี้ยง โดยความสัมพันธ์ที่พวกเขามีกับตัวเอง กับธรรมชาติ และกับคนอื่นๆ การมีชีวิตอยู่บนโลกใหม่ หมายถึงทุกคนจะได้รับทุกอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการแข่งขันใดๆ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนโลกจะได้รับความเคารพ โลกใหม่เราจะสามารถอยู่ที่ใดก็ได้บนโลกใบนี้ โดยไม่มีหนังสือเดินทาง หรือข้อจำกัดใดๆ ทุกคนจะปฏิบัติตามหลักการสากลของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยกฎที่เรียบง่าย ด้วยความสามัคคี โลกใหม่จะผ่อนคลาย และปราศจากความเครียด และเราจะมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้น ซึ่งหมายความว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกใหม่นานขึ้น